เจ้าผู้เครือผักส้ม บ่สมเครือผักไส ข้อยผู้ฮ้ายบ่สมเจ้าผู้ดี เจ้าผู้ตีนมือซ้วย หยิบสวยคือสิของ คันแต่งของขึ้นฮ้าน คือสิไข้บ่เป็นแท้นอ เจ้าผู้ตอกละยุงแล้วแมวสีอย่าได้ขน ชาติที่ไม้แก่นหล่อนอย่าไปปีนโป่งใบ เจ้าผู้ผักอีตู่เตี้ยต้นต่ำใบลาย ขี้ดินทรายไหลมาอ้น คนเมืองไหลมาสู่ หอมดอกดู่อยู่ซุมื้อ สิชมเจ้าผู้เดียว เจ้าผู้กกตาลตั้งกลางนาต้นต่ำ ฝนสิฮำแดดสิคั่ว ตาลน้อยบ่ค่อยทน ข้อยนี่เหลียวเมือบ้าน เห็นกกตาลเป็นจุ่มกุม ไผเด้น้อสิได้หุ้ม กินน้ำก่อนพี่ชาย เจ้าผู้ภูหลายข้าง งำใบ ใบสิห่างกันแล้ว อดเจ้าหลกถอนถิ่ม ทางข้างโค่นลง อดเจ้าฟันทลายม้วน เอาไปสุมเครือเก่าซาเด้อ อดเจ้าปลูกไม้ซ้อน ซ้อนเชื้อสีสบาย พี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝาก ซึ่งเป็นผญาเกี้ยวพาราสีนะครับ สำหรับชายนะครับ กล่าวจีบสาว ซึ่งผญาบทแรกเขาบอกว่า เจ้าผู้เครือผักส้มบ่สมเครือผักไส ข้อยผู้ฮ้ายบ่สมเจ้าผู้ดี เจ้าผู้ตีนมือซ้วยหยิบสวยคือสิของ คันได้แต่งขึ้นฮ้าน คือสิไข้บ่เป็นแท้นอ ก็หมายความว่าเธอเป็นหญิงนะครับ หลายใจหลายชายไม่ดีหรอก ปล่อยปละเลิกละเสียบ้าง <coughs> คนเก่ามากมายทิ้งไปเสีย มาปลูกรักต้นใหม่ดีกว่า เขาบอกว่านะครับ ส่วนบทที่ 2 ความหมายก็คือว่าเธอนะครับ เป็นหญิงที่มีคนรักมากมาย เนื่องจากรูปสวยรวยเสน่ห์ แต่ถ้าคนที่เธอรักแล้วนี่ ไม่ค่อยจริงใจ ไม่ค่อยดี เธอก็ทิ้ง หาใหม่ก็ได้ ฉันก็ขอเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในใจของเธอ ความหมายก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม